สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ครั้งที่2ครับ คลิปที่2ของวันนี้นะครับ มาครับ วันนี้ผมมีเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เหรียญรุ่นเจริญพรบน3เหรียญที่ยังไม่แกะซีลนะครับ มาจะพาเพื่อนๆมาแกะซีลลุ้นเนื้อกันนะครับว่า ได้อะไรมาบ้าง เจริญพรบนนี้ก็คือรุ่นเต็มองค์นะ ผู้สร้างอีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่รุ่นที่คุณป๋องสุพรรณสร้างนะครับ เหรียญนี้เพิ่งออกไม่กี่วันนี้นะครับ เจริญพรบน นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ รูปลักษณ์เหรียญเป็นยังไง เรามาแกะลุ้นพร้อมกันเลยครับ มา เข้ามาเลยนะครับ มาครับ มาเหรียญแรกเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าลักษณะเหรียญนี้เป็นยังไงบ้าง ขอแกะดูก่อน ลุ้นกันนะครับ นี่ครับ หน้ากล่องสีดำ พิมพ์ว่าเจริญพรบนนะครับ ที่ระลึก นะครับ ที่ระลึก วางศิลาฤกษ์นะครับ ศาลา100 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้จะสร้างเพื่อสมทบทุนการสร้างศาลา100 ปีของหลวงพ่อนะครับ ดูครับ ดูเหรียญนี้ก่อนครับ แหม ถามว่าเนื้อเงินไหม อยากให้เป็นเหมือนกันครับ แต่ไม่น่าจะใช่ครับ นี่ครับ มาดูครับ สวยครับ เหรียญนี้คือ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ สีขาวเหมือนสีเนื้อเงินนะ ขาวเหมือนเนื้อเงินเลย แต่เบานะครับ มีน้ำหนักเบา ครับมาดูเลขกัน 1068 นะครับ ด้านหลังเหรียญเรียบง่ายครับ ดู ยันคมมาก นะครับ ที่ระลึกเนื่องในวาระโอกาส เจริญอายุมงคล ครบ 99 ปีนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ สวยมากนะครับเหรียญนี้เจริญพรบน เนื้อปีกเครื่องบิน เดี๋ยวหลังจบคลิปนะครับ ท่านใดสนใจเหรียญไหนนะฮะมีราคาทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ เขาก็แกะ เหรียญที่2มาดูกันครับ เหรียญนี้ได้อะไรครับ โหโชคดีจัง อย่าบอกนะครับว่าเหมือนกัน เหมือนกันโอ้โหรายการเดียวกันครับรายการเดียวกันโอ้โห เนื้อปีกขั้นเครื่องบิน คลาสสิกคลาสสิก ว้าวโชคดีครับโชคดี ดูเลขก่อน อุ้ย แม่ ดูเลขครับ โอ้โห สวยครับ998ครับ โอ้999นี่สุดยอดเลยนะ โอเคโอเคไม่เป็นไรสวยสวย อย่างที่2ไปแล้ว นะครับ เนื้อปีกเครื่องบินทั้ง3เลย เอ้ยทั้ง2เลย นี่มันเป็นเนื้อเงินแล้วกัน ลุ้นกันมาลุ้นกัน โอ้ อันนี้ไม่น่าจะใช่ละ น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลขโค้ด139นะครับ เนื้อมหาชนวน ใช่เลยครับคลาสสิกทั้ง3เหรียญ เนื้อมหาชนวนนะครับเจริญพรบนนะครับที่ระลึก วางศิลาฤกษ์นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เอาอย่างนี้ครับน่าสวยไหมสวยไหม เอาอย่างนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ทั้ง3เหรียญมีราคา สนใจก็ทักไลน์มาทัก inbox มา แต่ นี่เลยครับ ใครที่ปิดเหรียญแรกไปนะ ใครที่ปิดเหรียญแรกนะผมบอกเลยครับเหรียญแรกนะครับใครที่เร็ว ผมจะให้ เนื้อ อันนี้ไปครับ พระผงมังกร รุ่นมหาเศรษฐี พ่อพัดนะครับ เป็นเนื้อผง นะครับ1เหรียญไป ผมให้ใคร1ท่านแรกนะครับท่านแรกที่ปิดแล้วกันกี่เหรียญก็ได้นะครับมานะครับ สนใจก็ ทักไลน์มานะครับผม รุ่นนี้เรียกว่า เจริญพรบนเต็มองค์นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ